ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สาว
ครับ
สวัสดีครับพี่สาวสองท่านเลยนะฮะวันนี้สวัสดีครับคุณพี่
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นพระเอกของเราเลยเนาะ
พระรองว่าไม่ใช่พระเอก
พ่อรองเนี่ย <laughs> วันนี้นะน้าชัยก็มาปกติเหมือนเดิมนะหกปีก็พบกันที่ในไร่ในสวนอย่างเดียว
เออเป็นพระรอง
วันนี้เราจะพามาดูว่าในการปลูกฟักทองเนี่ยมันมีอยู่หลายอย่างที่เราจะต้องศึกษามันใช่ไหมพี่
ครับครับ
ฟักทองหน้าแล้งตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษายนต้นแค่ไหนพี่ แค่หัวตะตุ่ม
ผมก็ไม่
เหลือน้อยเดียว
อันนี้เอ็กปลูกครั้งแรกอ่ะ
ครั้งแรก
เออที่ที่ผ่านมาผมยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่
นี่เดือนอะไรฮะ เดือนเมษาเปล่า
ใช่
เดือนเมษายัง
กำลังจะ
อ่า เนี่ยใกล้เดือนเมษาแล้ว วันนี้วันที่สามสิบมั้ง
ค่ะ
นะฮะเกือบเดือนเมษาแล้วนะฮะทำไมฟักทองของพี่แค่กระเอว
สองวัน
งงมาก
ได้ ได้น้ำเยอะ
พันก็พันเดียวกันนะพันก็พันเดียวกันทางภาคอีสานนะฮะ
<laughs> ครับ
เอ่อ ก็ยังไม่สูงเท่าไหร่เนาะ แต่ทำไมมันโอ้โหสูงและยอดสวยมากนะฮะ บอกวิธีการปลูกหน่อยฮะ หลุมละกี่ต้น
สองรถต้นหนึ่งสองต้น
ต้นหนึ่งสองต้นห่างกันประมาณ
ครับ หนึ่งเมตร
หนึ่งเมตร แถวร่อง
สองเมตรครึ่ง
สองเมตรครึ่งมันก็ปกตินะ
สองเมตรครึ่งสองเมตร
เออสองเมตรครึ่งกับอ่าอ่าสามเมตรเนาะ
ใช่
มันก็ปกติการปลูกฟักทอง แต่ทำไมของพี่ทำไมถึงแน่นแบบนี้ฮะ งงมากเลย
เครือไปสองวานู่น
ก็สายพันธุ์ก็เอามาจากน้าชัยใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะทำไมถึงงามขนาดนี้นะฮะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาถามกันครับว่าทำไมพี่ถึงดกไอ้งามและดกด้วยนะ ลูกมันลูกมันเยอะมากเลยอะพี่ เนี่ย
ไม่ได้ดูข้างใน
อืม
โอ้เข้าไปไทย
ดูดินะนี่ดูเนี่ยดูดูดกจะตายนะฮะ
ตอนเล็กๆนี่มันดกมากถ้าเวลาที่ออกมันเริ่มใหญ่นี่โซนที่อยู่ใกล้ๆยอดนี่มันเน่าเลยนะ
ทำไมถึง ฮะ มันมันมันจะดอยใช่ไหม
มามามันเหลือลูกมันเหลือ
มันไม่
อ๋อ
ที่ที่มันไม่เหมือนกัน เดี๋ยวรอดูของผมก่อน
เออ เออ
ตอนเล็กๆอย่างนี้นี่มันสวยมากถ้าลูกเออลูก
สูงมากเลย
ถ้าต้นหนึ่งนี่มีออกออกสักประมาณห้าลูกเนาะ
อ่า
กับหกลูกนี่
อ่า
ใหญ่แค่สาม
อ๋อเหลือครึ่งหนึ่ง
สามลูกกับสองลูก
อ๋อเหลือครึ่งหนึ่ง
อ่า
ผมก็เอาแล้วแหละ
ต้อง ต้องรอดูของผมก่อนว่าจะมันจะเป็นยังไง
เออ เดี๋ยวดูนะว่าว่ามันเป็นยังไงเขาบอกว่าต้องต้องอ่าเขาเรียกอะไรนะเอาตัวผู้ดอกตัวผู้กับตัวเมียมาจิ้มกัน
อันนี้อันนี้มันอยู่ที่สถานที่ว่าไม่มีผึ้งไม่มีมิ้นพวกนี้
ถ้า ถ้าออกสองลูกแบบเนี้ยถ้าตอนตอนนี้ยังไม่เน่านะ
อ๋อไม่มีมิ้ม เอาละ
ถ้าลูกนี้ใหญ่กว่านี้นี่ลูกนี้จะเน่าละ
อ่า ใช่ไหม
อ่า
อืม
ปลูกที่สวนนี่ถ้าลูกลูกลูกนี่ใหญ่นี่ลูกนี้จะเน่านะ
อ่า
แต่ตอนนี้เท่านี้ยังไม่เน่า เดี๋ยวลูกนี้ใหญ่กว่านี้นี่ลูกนี้จะเน่าละ
อ่าก็คือสลัด
อ่า
มันสลัดใช่ไหม
อ่า ถ้าถ้าถ้ายอดเดียวนี่นะออกสองลูกนี่ลูกนี่มันไม่เน่า ลูกนี่มันเน่า
อ๋อ
ถ้า ถ้าออกแค่ลูกเดียวนี่มันไม่เน่า
อ่า เสียท่าน้าชัยแล้วนะฮะน้าชัยอยากจะรู้ว่าอะไรจะทำให้ฟักทองลูกร่วงใช่ไหม
อันนี้อันนี้ก็ออกสองลูก
อ่า
อ่า แต่ถ้าเราเกิดเราเราจิ้มหรืออะไรแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเกสรตัวผู้อยู่ไหนพี่ ตัวผู้มาดู จิ้มแต่คนนั่นแหละมาจิ้มฟักทองให้ดูหน่อยดิ
ตัวผู้นี่
เอาดูนี่ดูนี่นี่คือดอกฟักทองตัวผู้ นะฮะไหนแฟนพี่อยู่ไหนอะ
เนี่ยเน่าเหมือนลูกเนี่ยถ้าถ้าลูกลูกหนึ่งใหญ่นี่รุ่นลูกหนึ่งนี่จะเน่าเหมือนลูกเนี่ย
ไหนแฟนพี่อยู่ไหน อ่า อ่าเนี่ยมาดูกันครับว่าการจิ้มเกสรทำให้อ่าฟักทองติดดีและไม่หมานอย่างที่พี่ว่า
อ่า
ทำแบบไหนนะนี่มานี้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้ไอ้ที่มันมี
นี่ อ่ามาดู ไหน
เดี๋ยวหาไม่เจอ
อ่าตามมาดู นี่
เออแบบนี้ก็ได้เอาเอาเอา
ตัวนี้ก็ได้นี่นี่นี่
นี่นะนี่นะ
นะ
อันนี้ไง
นี่ดีกว่า
นี่นะ
เออเอาตัวนี้ก็ได้เออเอาตัวนี้
อ่าตัวนี้ตัวนี้ เพราะดอกมันเยอะมากเลย ป่ามันสมบูรณ์มาก อ่าเราไล่เราไล่จิ้มแบบไหนฮะอ่า
อันนี้ อันนี้ดอกเออ
แหมจิ้มเหมือนจิ้มคนเลยเนาะ ต้องวนด้วยเหรอ
เออวนด้วยเออ
เน้นด้วย
แค่นี้แหละ
อ๋อ
<laughs> ทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้ว
อันนี้คือตัวเมียเหรอ?
นะ
ใช่
แค่นี้คือการผสมใช่ไหม
ครับแต่แต่ถ้าพื้นที่ที่
อืม
อืม
มีมิ้งมีผึ้งเยอะๆก็ไม่ต้องทำก็ได้
โอ้ไม่ต้องทำก็ได้
อ๋อ
ไม่ต้องทำก็ได้
อันนี้คือตัวผู้ใช่ไหมฮะเด็ดได้ไหมเนี่ย
ผึ้งไปตอมตัวนี้ไปตอมอันนั้นไปตอมอันนี้มันก็
โอ้นี่คือตัวผู้นะ
ก็ผสมกันละ
เออเดี๋ยวดูนี่
อืม
ลักษณะมันแตกต่างกันยังไง
ต้ม
ใช่
ครับตัวผู้ตัวเมีย
เออตัวผู้กับตัวเมียแตกต่างกันไง
ตัวตัวเนี่ยตัวเมียตัวนี้เออ
ตัวเมียมันต้องมีลูกสิพี่
เออต้องมีลูก
นี่ตัวเมีย
อ่ามี
อ๋อ
ต้องมีลูกเงี้ย
ลูกข้างล่างอ่าตัวเมียมีลูกข้างล่าง
อ่าพี่พี่ส่งดู ตัวเมียคือต้องมีลูกแบบนี้นะฮะแต่ตัวผู้ต้องเป็นแบบนี้
ไม่มี
มันไม่มี
อ๋อ
มันไม่มีอะไรนะมดลูกใช่ไหม
ไม่ไม่มีลูก
ไม่มีลูก
มดลูก <laughs>
อ๋อ อ
ไม่ใช่ก็ตลกืนะฮะตลก
ม
เพื่ออรรถรสในการสนทนานะฮะความรู้เล็กๆน้อยๆของพวกเราแบบบ้านๆนะฮะ
อืม
นี่ใช่ไหมนี่นะ
ครับครับ
นะของของใครใหญ่ของใครเล็ก
อันนี้อันนี้ผมไปจิ้มมันหลุนหมดแล้วอันนี้
อ๋อหลุดหมดแล้วอ๋อไอไอที่
ใช่
อืม
เหลืองๆเนี่ยเหรอ
อ่าใช่ครับ
อ๋อพี่
อ๋อ งั้นงั้นแปลว่า หนึ่ง หนึ่ง อัน ก็คือได้แค่ หนึ่ง ดอก
อุ้ยได้หลายดอกพี่
ได้ได้สองสามดอกก็ได้
เหรอ?
สองสามดอกเลย
อ๋อ
นะฮะจิ้ม
แต่ของผมนี่ผมไม่ใช้ผมไม่ทำ
อืม
โอ้ยอดมันสุดยอดเลย
ผม รอผึ้งผสมเกสรอย่างเดียวครับ
เอาผึ้งมันผสม แต่เดี๋ยวนี้มันจะมียาผสมใช่ไหมฮะ
อืม
ยาฉีดยาเทียมผสมฉีดได้อยู่ นะฮะแต่แต่เอาโบราณมั่งก็ได้เนาะ จะจิ้มแบบนี้เอามั่งเนาะ
จิ้มจิ้มอย่างนี้สมัยใหม่ไม่ไม่ใช่โบราณ
แต่แต่ติดสวนเรามิ่มนัก
เออไม่ใช่โบราณเนาะ
โบราณเขาไม่ทำ
โบราณไอ้สมัยเก่าก็คือใช้ผึ้ง
ใช้ผึ้ง
แต่เดี๋ยวนี้ผึ้งตามนี้ยังมี
มี
แต่ถ้าว่าข้างล่างโดนตี ตีกินหมดแล้ว
เออถ้า ถ้าเขาตีกินหมดแล้วไม่มีผึ้งก็ต้องใช้แบบนี้
แบบนี้
อืม
นะฮะอย่าเชื่อนะชัยนะฮะไม่ใช่ว่าไม่ผสมนะชัยไม่ไม่ผสมประมาณร้อยกว่าไร่นะฮะ
อือฮึ
เรียบร้อยโดนด่าเลยฮะ
อืม
ลูกสลัดแบบอย่างคุณพี่ว่าเลย <laughs> ลูกมันสลัดได้
อ๋อ
เออถ้าไม่มีผึ้งก็ต้องจิ้ม
นะฮะ อ่า
ถ้ามีผึ้งถ้าถ้า
อืม
อ่า
เราไปดูแล้วผึ้งมาตอมเยอะๆไม่ต้องจิ้มก็ได้
ไม่ต้องจิ้มก็ได้เราก็ต้องดูเอาเนาะ
อืม
ครับดูเอา
ว่าเป็นไงแต่ถ้าว่าชัวร์ๆก็แบบนี้ได้ ก็ฟาร์มนั่นดีหรือว่ายุคใหม่สมัยใหม่ก็ใช้ผสมเทียมเลย
ส่วนมากเขาจะไปจิ้มตอนเช้าเพราะว่าตอนเช้ามันดอกตัวเมียมันจะบาง
อืม อ่า
แต่ช่วงช่วงมาบ่ายเนี่ยมันดอก
อ๋อ
เนี่ยเที่ยงเที่ยงนี่ผสมไม่ได้แล้วล่ะเที่ยงเที่ยงนี่ผสมไม่ได้แล้วต้องช่วง
ดอกตัวเมียมันมันจะ มันจะยุบไป
อ๋อ
มันจะหดไป
ประมาณสัก อ่าช่วงเช้าเช้า
เราก็ เราก็
เนี่ยเด็ก
เด็ดดอกตัวผู้
อ่า
ใช่
อย่างงี้เลยแหละ
ครับ เด็กดอกตัวผู้เลย
เดี๋ยวดูดูเข้ามาดูหน่อยฮะว่าฟักทองความสูงของเขาขนาดไหน
ตัวผู้หนึ่ง ตัวผู้หนึ่งก้านผสมตัวเมียได้กี่ได้กี่ดอก
พี่มานี่
อย่าอย่า
โอ้นี่ฟักทองฟักทองกี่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 เดือนนะฮะเนี่ย นะ ฟักทองกี่เดือนนะ
ขอไปหน่อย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 
หลวงพี่
โอ้ยพี่มานี่นี่มาดูอะไรนี่หน่อย
ครับ
ลูกเต็มเลย
โอ้ยดูลูกพี่ พี่มาดูลูกฟักทองเลย ตายแล้ว โอ้ดูลูกนี่ ว้า เห็นไหมฮะ ดูลูกฟักทองฮะ โอ้โหนั่นอย่าอะเลยนะฮะนี่ละปลูก มันอยู่ที่ดินครับอยู่ที่ดินนะฮะการติดไม่ติดเราก็เออพวกฟาร์มชัวร์เราก็ช่วยนี่ไปมั่งก็ได้นะฮะแบบนี้เราก็
แบบนี้แบบนี้เราจิ้มเข้าไปสมมติว่าตอนเช้ามันจะบานใช่ไหม
อ่านี่มันหลุดแล้ว เออช่วงเช้าเช้า
เราก็จิ้มเข้าไป
เนี่ยพอหลุดแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ
จิ้มก็ได้ละที่จิ้มนี้เราก็ไปจิ้ม
อันอัน
เขาเรียกว่ามันจะเตรียมแก่
อันนี้พี่อัน
อันนี้คือ
ถ้า
อันนี้อันนี้
ทำให้
เออเนี่ย
ทำให้มาผสมเกสร
เนี่ยเห็นไหม
ครับ
แล้วก็
อืม
ช่วยผสม ผสมให้อันนี้ไม่ต้องร่วง
ช่วยผสมมัน โอ้ดูยอดดิ
อ๋อไม่ให้ลูกร่วง
เออถ้าถ้าไม่ผสมเนี่ยมันมันจะร่วง
นี่
มันจะร่วงอ๋อ
เออมันจะร่วง
โอ้ย ยอดดูดูดูลูกเนี่ย
อันนี้มันเยอะเกินไป
เยอะมากเลยอ่ะ
มันมันก็ร่วงมันก็ร่วงได้
นู่น มันน่าจะหลุดนะ
ครับ
ถ้าเราปลูกถี่เนี่ยที่นายชัยบอกว่าปลูกถี่ไม่ได้มันจะปิดแน่นเกินแล้วมันจะทำให้ดอกหลุดดอกร่วงได้เราผสม
เขามี
คือธรรมชาติมิ้น
อ่าเกสรไม่ได้ไง
ครับ
มันแน่นเกิน
มีมิ้น มิ้นอะไรเขาเรียกอะไร
นะฮะ
มิมมิม
มิ้นใช่ไหม
ไอตัว
มิ้นที่
เออ
น้อยอ่ะ
ใช่ตัวพึ่งพึ่งน้อยๆอ่ะเนาะ
มิม
ดูความสูงนะชัยดู
เอวเข้าเอวละ
เห็นไหมแค่เอวเลยอ่ะ
เออ
เนี่ย ความสูงนะดูฟักทอง
เนี่ยย่อย่อมันหงิกเลย
กี่เดือนพี่ทั้งหมดนี่กี่เดือน
สองเดือน
สองเดือนเกือบแล้วเนาะ
ยังยังไม่ครบยังไม่ครบสองเดือนครับ
ยังไม่ครบเนาะแต่ถ้าว่าสองเดือนก็หกสิบวัน
วันที่เจ็ดปลูกวันที่เจ็ด กุมภา
อ่าก็ประมาณเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าวัน
ห้า
หรือแปดสิบวันสูงสุด
ใกล้ละ ใกล้ละ
เก็บผลผลิตได้เลย นะฮะก็ถือว่าแปลงนี้เรามาดูเพื่อศึกษาแล้วก็ อ่าให้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรด้วยกันเนี่ยลูกหลานของเรารุ่นสู่รุ่นเนี่ยจะได้ดูนะชัยนะว่าอ๋อเนี่ยถ้าเราบำรุงดีๆตีน้ำสปริงเกอร์ใส่ปุ๋ย
เนี่ยผมใส่มูลไก่เนี่ย
นะฮะ
มูลไก่
อ่าใส่อะไรนะขี้ไก่เหรอ
อันนี้ขี้ไก่
ขี้ไก่เนี่ย
ขี้ไก่
อืม มันมีแกบด้วยก่ะ
นะขี้ไก่
ไก่อันนี้ไม่มีไม่มีเกล็ดอันนี้ไม่มีเกล็ดเลยไก่
มีแก่เก่าไง
อืม
ขี้ไก่ขี้ไก่ตรงๆเลยเนี่ย
อืม
อืม
นี่ยอดนี่เอาเก็บไปไปขายได้ไหม
ถ้ามีคนซื้อเก็บได้
ทำแกงได้ไหม
<laughs> เอาต้มกินได้นะ
เอาไปแกงได้ใช่ไหม
แล้วก็ แล้วก็พี่
เก่ง
แกงส้มต้มกะทิลวกน้ำพริกได้
แต่ตอนนี้เก็บไม่ได้เพราะว่าผม
แกงใส่ปลาแห้งก็
พ่น
อ่า
อร่อย
พ่นยาไล่เพลี้ยได้ได้สองวันเอง
สอง อ่า
อืม
ก็ความสูงก็ดูนะฮะอ่าถ้าว่าตีสปริงเกอร์จะดีมากเลย
สปริงเกอร์อันนี้ตัวนี้อันนี้เม็ดหนึ่ง สปริงเกอร์นี้เม็ดหนึ่ง
หนึ่งเมตรใช่ไหมฮะเนี่ยสปริงเกอร์นี่หนึ่งเมตรนะฮะเนี่ย
ใช่หนึ่งเมตร
ดูความสูงของกระซอง แสดงว่ามันก็เกี่ยวกับพื้นดินในการบำรุงดินด้วยเนาะ
เกี่ยวกับ
อ่าการปลูกก็สำคัญที่สุดก็คือการบำรุงดินขี้ไก่อย่างที่พี่ว่า
ดินด้วย
นะฮะและปุ๋ยใส่กี่ครั้งฮะ
ใส่แค่ขันเดียวมั้งผมเพิ่งมาใส่เนี่ยปุ๋ยยังอยู่เนี่ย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 ใส่นิดเดียวเนี่ย
โอ้ เหรอ เออ
เนี่ยยังอยู่เนี่ย
แต่ถ้าดินอย่างนี้นะใช้ว่าถ้าล่องถ้าล่องห่างกันประมาณห้าเมตรจะดีนะห้าเมตรหรือสี่เมตรนะพี่นะ
ใส่นิดเดียว สี่เมตรก็ห้าเมตรเนี่ยเกิน
สี่เมตร สี่เมตรหรือห้าเมตรจะดีเพราะว่านี่มันแค่สองเมตรครึ่ง
สองเมตรครึ่ง
โอ้โหเข้าไม่ได้เลยอ่ะดูดิ
ดูพี่พี่รู้ว่าจากนี้ไปถึง
แยกแยะเลย เออสภาพฟักทองแบบนี้น่าน่าน่าจะอายุยืนด้วย ก็เหมือนคนแล้วเนาะอายุยืนก็ต้องสมบูรณ์
หมายถึงว่าระหว่างร่องเลยค่ะ
ถูกไหมล่ะ ต้องให้ได้ประมาณสี่หรือห้าเมตรถ้าดินแบบนี้นะ
ใช่ระหว่างระหว่างโลก
อืม
ดินนี่คือดินอะไรฮะดินป่าด้วย
ดินดินพื้นที่ลาด
อ่า
แบบว่าดินดินดำ
ใช่ไหม แล้วเมื่อเมื่อก่อนหน้านี้ก็คือปลูกผักกาด
ใช่ผักกาดเขาผักกาดเอ่อ
ขาว เออกระหล่ำลุย
กระหล่ำลุยกับทุกทุกทุกอย่าง
อ่า ปุ๋ยนั่นนะอาจจะตก้ค้างอยู่
โอ ปุ๋ยมันอยู่
มันก็เลยงามกันใหญ่เลย
มันจะสลับกันไป
เนี่ย
กระหล่ำ
แต่ที่ทางภาคอีสานที่ว่าประมาณสัก
ลุย ให้เอ่อข้าวโพด
ห้าร้อยกว่าไร่ที่ปลูกให้น้าชัยตอนนี้นะที่เก็บผลผลิตไปอ่ะไม่ได้แบบนี้เลย
โอ้ อ๋อ
กระลองกองแกงเลย
ไม่รู้มันต้องดูต้องดูตอนเก็บว่ามันจะมันจะมีเท่าไหร่
มันมันมันร้อน ทางนู้นเป็นเป็นดินทรายไง
เออ
<laughs> ตอนนี้ยังไม่แน่ใจ
เนี่ยฮะมีเปรียบที่สุดตอนนี้ก็คือการปลูกฟักทองหรือว่าปลูกพืชในช่วงหน้าแล้งน่าจะเป็นตั้งแต่ดีตั้งแต่อุตรดิตถ์ไปถึงแม่ฮ่องสอน จะดีมาก
เพราะว่าตอนเช้ามันยังมีน้ำค้างอยู่บ้าง
ยิ่ง อ่า
ใช่
เนาะ
อันนี้อันนี้ปัญหาเอ่อปัญหากับ
ใช่
มันมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำก็ถ้าถ้าใช้อันนี้นี่น้ำมันจะเปียกทั่วถึงหมด
ทั่วถึง
อืม
แต่ถ้าเราใช้น้ำหยดคือมันจะเปียกตรงที่ตอ
อ่า
เฉพาะ
เอ่อเฉพาะเฉพาะตอเฉย
อ่าแบบไหนดีกว่าแบบนี้ดีกว่าใช่ไหม
ไอ้นี่มัน
ๆแบบนี้น่าจะดีกว่าเพราะว่า
เออ
เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้ เหมือนเมื่อกี้ผมว่าเนาะมันจะมันมันจะอ่อนล่าตรงนี้เนี่ย
อ่ามีรากด้วยมีรากด้วยนะฮะ
อ่ามีล่าด้วยมันจะอ่อนล่าแบบนี้
อ่าความรู้ใหม่ครับความรู้ใหม่เร็ว
อ่ามันจะช่วย อ่ามันมันจะช่วยกันหาอาหาร
อ่าใช่ฮะ
อ่
ครับ
อาหาร
า
ถ้าเราใช้น้ำหยดนี่มันจะอาหารมันจะอยู่ตรงที่ตอเฉยๆอยู่ที่
อยู่ที่เดียว
โอ
เดียว เพราะว่าเวลาเครือไปมันมันไม่ไม่ไม่มีรากลง
้ อ่า แล้วพี่จะได้ความรู้ของพี่เขาด้วย
อืม
นะวันนี้ก็ถือว่าขอขอบคุณพี่เนาะเราก็จะได้ความรู้เดี๋ยวเราจะไปดูการแปลงที่ประสบความสำเร็จคือได้ลูกจะเก็บพรุ่งนี้กันเลยดีกว่า
ครับผม
อืม
นะฮะ
ของพี่เขาเลยแล้ว
เดี๋ยวไปดูใช่ของญาติๆกันนะตรงนี้ก็คืออ่าการดูแลทั้งหมดตรงนี้อยู่ที่คนนี้อยู่
เนี่ย อยู่ที่
นะที่ผ่านมาก็เป็นระยะเวลากี่ปีฮะที่รู้จักกัน ก็หลายปีแล้วนะ
ห้าปีแล้ว
ห้าปีเนาะ
อืม
ก็ถือว่าเรา
แต่แต่ขาดขาดช่วงโควิด
โควิดเราหากันไม่ได้ <laughs> แต่เราปลูกพริกก็ยังส่งไปทางกันได้อยู่
ครับได้
แต่ปีนี้เรามาสลับเป็นฟักทองแล้วเดี๋ยวก็จะไปเป็นพริกอีก ในช่วงหน้าฝน
สลับกัน
นะเพราะฉะนั้นแล้วในการโครงการของน้าชัยเนี่ยจะอยู่กับเกษตรกรมาเนี่ยถึงหกปีและก็ตลอดไปจนน้าชัยตายนั่นแหละ
อุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งแข็งแรง
<laughs>
คนอารมณ์ดี
โอเคครับวันนี้ได้สาระดีๆก็ไปดูย้อนหลังกันก็แล้วกันนะว่าจุดด้อยกับจุดดีของการปลูกฟักทองของอำเภองาวจังหวัด
ลำ
ลำ
ลำป
ปา
ปา
าง
ง
หันไปทางนู้นด้วยนะครับ
<laughs>
เย่ก่อนเลยเย่ก่อนเลย
เย้
เออ โอเคครับ
ลำปาง
อ่าอ่ะกดเลยครับ เปิด